ข้าวผัดเห็ดชิเมจิสูตรคลีนค่ะ อันนี้เป็นข้าวกล้องนะคะ จัดตกแต่งกับผักสดอะไรก็ได้เข้ากันมากเลยนี่ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้าวผัดของเราก็ไม่ยากเลยค่ะ มีข้าวกล้องไข่ไก่ พริก หมูยอ ต้นหอม แครอทซอย แล้วก็มี กระเทียมสับนะคะ แล้วก็มีเห็ดชิเมจิ นางเอกของเรานั่นเอง ก่อนอื่นเราจะ ทอดไข่ดาวนะคะ ทำไข่ดาวฟองหนึ่งค่ะ กินคู่กับข้าวผัดสูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะ ก่อนอื่นผัดกระเทียมสับลงไปค่ะ และจากนั้นเติมแครอทหมูยอพริก ชิเมจินะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่ซีอิ๊วค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยเป็นอันจบการปรุงเท่านี้ค่ะ ล้อเล่น แล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่นะคะ ลงไป2ฟอง นี่ค่ะ ไข่ไก่2ฟอง แล้วก็ผัดพอให้ไข่ไก่แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวลงไปค่ะ
这次我真的睡着了。
ผัด บนกระทะอีกสักครู่หนึ่งค่ะ กดๆผัดผัด ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วให้มันมีรอยไหม้นิดๆนะคะ เพื่อข้าวจะได้หอมขึ้นค่ะ นี่สูตรนี้ก็ทำไม่ยากนะคะ ง่ายๆ แล้วก็ได้ประโยชน์ แล้วก็ไม่อ้วนด้วยค่ะ เพราะว่าเราใช้น้ำมันมะกอกในการผัดข้าวผัดนะคะ สูตรนี้ลองไปทำตามกันดูนะ จัดจานเลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่มะเขือเทศกับใบสลัดคอสนะคะ เท่านี้เอง ไข่ดาว1ลูก อร่อยมากฟินด้วย โรยต้นหอมไว้ข้างบนนิดนึง เพื่อจานที่สวยงามค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ